สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 16:15 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายโชเฮลมามูดเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางมาวิชโซเฮลมามูดภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 16:23 น.นายคอเค กาตาเยดาเมนเดสเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 16:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมศักดิ์ภูริศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2555 รับพระราชทานถ้วยรางวัลโอกาสนี้คณะผู้บริหารและพนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายบรรพต หงทองนายกราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการและที่ปรึกษาราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายธนกรสินเกษมนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการสมาคมประกอบด้วยพระภิกษุและฆราวาสเฝ้าถวายและเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานพยากรณ์การกุศลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2555 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 17:05 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์วิจิตรศรีสะอ้านนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีศาสตราจารย์ประสาทสืบค้าอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารมหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาแพทยศาสตร์ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังศาสตราจารย์ถวิลพึ่งมาอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและคณะผู้บริหารสถาบันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ศาสตราจารย์พิเศษจอมจินจันทรสกุลนายกสภามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์นงนิตธีระวัฒนสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กรรมการสภามหาวิทยาลัย และผู้บริหารมหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ศาสตราจารย์รัชตะ รัชตะนาวิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล และผู้บริหารมหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์ยงยุทธยุทธวงศ์ อุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ทำหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยมหาสารคาม และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภชัยสมปิโต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม กรรมการสภามหาวิทยาลัย และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์